ขอต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงที่3นะครับผม
เอาเข้าเฉย
เข้าเลยเข้าเลยครับผมตอนนี้แหละนะฮะ
เออเออเออ
เลขกำลังสวยฮะ15 15 บ่าย 3:15 ตอนนี้อย่างที่บอกไว้ว่าศิลปินของเราวันนี้เข้าแน่นๆนะครับผมตอนนี้ขอต้อนรับน้อง EarthPatravee
กริ้วกริ้วกริ้ว
นะฮะแล้วก่อนจั่วหัวคุยกันเนี่ยเรานั่งคุยกันเกี่ยวกับเรื่องอายุ30นะครับผม่
ใช
ว่าพอมันเข้า30ปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันดูหมุนเร็วไปหมดโดยเฉพาะโลกเรา
ใช่เอาจริงแต่จริงๆอ่ะรู้สึกว่ากำลังน่ารักนะวัยเนี้ย
อะไรนะฮะ
วัยนี้กำลังน่ารัก
มันเป็นประโยคปลอบใจนะพี่พูดมาแล้วตั้งแต่30นะครับพูดไปเรื่อยๆแล้วก็เวลาใครถามอายุเท่าไหร่พี่จะตอบ27ไปเรื่อย
อืม ใช่เออเออเออเป็นแบบอืม อ๋อใช่งั้นตอบด้วยดีกว่า
ๆใช่เราเลิกนับแล้วนะฮะ
ประมาณ17ค่ะ
ประมาณเลยนะ
17
เป็นอะไรก็เป็นได้ถ้าเราทำตัวตามนั้น
ทำตัวเล็กทำ
เอ้ยไม่ได้คุยแล้วเพลงวันนี้นะครับผมเอาเดี๋ยวให้เอิร์ธทักทายแฟนชาว Mellow ก่อนเลยครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดียามบ่ายนะคะทุกคนที่กินข้าวอย่างอิ่มหนำนี่อาจจะตาปรือเล็กน้อยค่ะ
ครับ <laughs>
EarthPatravee ค่ะ
เอาเรื่องราวความรู้สึกตัวเองมาบอกจริงอีกแล้วนะฮะ กินซะอิ่มเลยเอิร์ธบอกว่าเมื่อกี้กินเหมือนอาหารเย็นเลยอะพี่กินอาหารจีนไป
เออกินอาหารกลางวันนะแต่กินเหมือนอาหารเย็นเลยอะ ปุ้ม
<laughs> แปลว่าอาหารเย็นไม่กินแล้ว
เดี๋ยวไม่แน่ใจ
กินอีก <laughs> แน่นอน
เออมีแต่ผัก
อะไรนะฮะ มีแต่ผักนะฮะผัดน้ำมันหอยบ้างเอ่ยชุบแป้งทอดบ้างแหละ
อืม
อ่ะมาคุยถึงเพลงนี้ดีกว่านะครับเมื่อกี้เนี่ยถามปราด้าไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วชื่อเพลงเขาออกแบบใส่อารมณ์มากๆชื่อเพลงว่าเดีย
อืม อืมอืม ซีอย่างเงี้ย
แต่อันเนี้ยเป็นอ๋อค่ะเจ็บมันเสลดเดือดนิดนึง
เจ็บคอเจ็บคอไหม
<laughs> มันแบบคำว่าอ๋อค่ะเราต้องใส่อารมณ์นั้นป่ะอ๋อ
อืม
ค่ะอย่างงี้ป่ะหรือว่ายังไง
คือจริงๆเพลงนี้จะเป็น feel แบบเหนียมอายเป็นแบบอ๋อค่ะ
คนละมูดถ้างั้นเราจะได้ปรับมูดอารมณ์ถูกว่าอ๋อ
ใช่ค่ะ ใช่เป็นแบบ เขาเรียกนางเอกอะในละครแบบว่าต้องแบบมีความแบบเอาผมตัวเองมาเล่นเล็กๆก็แบบอ๋อค่ะใช่ค่ะ
นะฮะติดแบลหน่อย
ใช่เขาก็จีบเราก่อนนะคะใช่ค่ะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เพลงนี้มันมายังไงไอเดียแรกเสียงเล็กเสียงน้อยไอเดียแรกของเพลงอ๋อค่ะมันมายังไงครับ
เสียงเล็กเฉย อืม ไอเดียแรกมันเกิดจากตอนแรกเล่น YouTube แล้วก็จะดูชอบดูคลิ
อืม อืม
ปแบบตอนนั้นดูคลิปของพี่ยิปโซยิปซีอ่ะเขาจะมีแบบวิธีการอ่อยผู้
เราเดี๋ยวนี้เราเสพสื่อด้วยคอนเทนต์แบบนี้เลยเหรอ
อืม ใช่แบบเห็นปุ๊บกดเลยคลิกเลยพี่การอ่อยผู้ทำไงวะ
ทำไมอ่ะทำไมความสนใจเรามันไปเรื่องทางนี้ทำไมถึงไปอ่อยผู้อ่ะ
เอ้ยคือยุคนี้เนี่ยเราต้องรู้ความต้องการของเราให้ชัดเจน
ครับ
เราต้องการอะไรเราก็ต้องแบบพุ่งไปจุดนั้นคือเราไม่มีเวลาจะมารีรออะไรทั้งสิ้น
แปลว่าโปรเจกต์ต่อไปของ EarthPatravee คือการอ่อยผู้
คือแรกศึกษากันไงศึกษา
ศึกษาก่อนอ๋ออยู่ในช่วงศึกษา
พอศึกษาปุ๊บเอาวิธีการอ่อยผู้ปุ๊บก็รู้สึกว่าดูไปรู้สึกว่าชอบคือพี่เขาจะสอนเลยแบบเฮ้ยวิธีการอ่อยผู้อย่างเช่นสมมติมองตา
อ่าฮะ
10 วิเราต้องห้ามถอย
ลองใช้ก่อนดิอ่ะอันแรกคือ
เออเออพี่เขาถอยตาก่อนเลยเหรอ
10 วิอ่ะอันเลือก5 10 วิ
อืม 10 วิห้ามถอยแล้วถ้าสมมติว่าถอยอ่ะจะให้เขาถอยก่อนให้เราถ้าเรามองนานพอแสดงว่าเราสนใจ อ่า เริ่มกลัวยัง
แล้วมันมีอย่างสมมติว่า
เนื้อตอนนี้เริ่มตาแห้งแล้วเอาจริง
ก่อนถึง10 วิมันมีไหมผู้ชายที่เรามองตาแล้วถามว่า มองอะไรวะมีไหมอ๋อ
อาจจะ เราต้องถอยก่อนนะ
เราอันนี้เราถอยก่อนเนี่ย
เราต้องถอยเออเราต้องถอยละ
โอเคอ่ะอันที่สองนอกจากมองตา10 วิแล้วคืออะไร
ในคลิปพี่เขาหรอจะเป็นเหมือนแบบเราต้องใส่ใจอย่างเช่นดูว่าเขาชอบกินอะไรแล้วเราต้องซื้อมาให้เขาให้ทุกคนในโต๊ะ
อืม อืม
โดยที่ไม่ให้เขารู้สึกว่าเขาพิเศษแต่ว่าวิธีการที่ดีที่สุดคือทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องมาจีบเรา อ่า
อ่า
แบบเอ้ยเราดูสนิทกันเนาะแบบอะไรอย่างเงี้ยไปชวนไปไหนก็ไปแบบ feel แบบเพื่อน
ให้เขาเห็นเราในสายตาอยู่ตลอดนั่นแหละ
ๆใช่แบบวนเวียนถ้าสมมตินั่งบนโต๊ะเขาก็จะเอ้ยอาจจะไม่นั่งตรงข้ามนะมันจะเกรงไปอาจจะนั่งเฉียงเฉียงนิดนึง
เออ ฮะ
แล้วก็แบบเออให้แบบมองมองมองไว้เออเขาพูดอะไรมาก็ขำอะไรเงี้ยคืออินมากเลยรู้สึกว่าคลิปเนี้ยหนูไปใช้ชัวร์
โอเค
work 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 work
โอเคงั้นเพลงนี้เราไม่คุยแล้วเรามาคุยเรื่องนี้วิธีการอ่อยผู้ดีกว่าสนุกกว่าเยอะเลยนะฮะ
เออเออ นั่นแหละก็เลยเอามาแต่งเพลง
อืมเป็นเพลงแบบอ๋อค่ะ
รู้สึกว่า ใช่คืออย่างอ๋อค่ะอันเนี้ยก็คือจะเป็นเพลงที่ว่าด้วยเรื่องการทำตัวเนียน
อืม
คืออย่างคือจริงๆแล้วไม่รู้พี่ยูโซยูซีเขาจะมาเก็บลิขสิทธิ์ไหมอะแต่ว่าคือเอาเนื้อหาในนั้นอะมาแบบย่อยเยอะมาก
อืม
คือตอนเลคเชอร์เลยนะดูคลิปแล้วเลคเชอร์โอเค
จริงจังละอันนี้นะฮะ
เออแบบ วิธีการที่เราจะทำตัวเขาเรียกว่า ใกล้แต่ไม่ใกล้ไปหรือแบบ
เขาเรียกได้ว่าเหมือนการจีบแหละแต่ว่าเข้าไปเป็น mood แบบตีเนียนอย่างที่เอิร์ธบอกว่าแบบไม่ได้เข้าไปกระโตกกระตากหรือโผงผางให้เขารู้แต่ให้เขารู้สึกเองว่า มันจะต้องเกิดความสัมพันธ์อะไรระหว่างเราสองคนแน่นอน
ใช่แล้วก็คือถ้าเขา รู้ตัว
อืม
ว่าเราสนใจเขาแล้วเขามาจีบเราแทนเนี่ยอันเนี้ยสำเร็จเพราะเราไม่ได้จีบก่อนด้วยนะ
อืมเออเออเออ
เราไม่ได้จีบก่อนด้วยเราไม่ได้แบบเราจะดูไม่โป๊ะอ่ะ
อืมหรือภาษาที่เขาเรียกกันก็คือขุดหลุมนั่นเอง
อืมก็ จริงเหรอมีคำศัพท์ด้วยเหรอ
เอ๊ะเขาเรียกว่าขุดหลุมมันบอกแล้ว
หลุมอะไรหลุมพราง
บนโลกใบนี้มันไม่มีความบังเอิญ
อืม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 
มันจะไม่มีความบังเอิญ
ใช่อืม
ทุกอย่างที่เขาเดินเข้ามาแล้วบางทีเราเป็นคนวางแผนเขาเรียกขุดหลุม
ไอ้ยชอบเอ้ยจริงๆเพลงนี้ชื่อขุดหลุมก็ได้เนาะ
เออ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวมันออกมันปล่อยออกมาแล้วเดือน
เออ อ๋อเหรอ
มันออกปล่อยออกมาเดือนกว่าแล้วยอดวิวจะไปเป็นล้านแล้วกำลังจะแตะล้านแล้วจะมาเปลี่ยนชื่อเพลงตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
เออ ไม่ได้เหรอเฮ้ยแต่ว่าใช่ตอนแรกจะชื่อหมับเข้าให้ด้วย
ชื่ออะไรนะ
หมับเข้าให้ แต่แบบ แต่แบบที่ใครแบบอืมอะไรวะแบบ
มับเขาให้เนี่ย
หมับเข้าให้มันก็
ถ้าเอิร์ธพูดเนี่ยมันดูแบบเป็นบูธน่ารักไงแต่ถ้าพี่พูดมับเขาให้เนี่ย
อืม น่ากลัวเนี่ย
เออมันเดินผ่านเดี๋ยวเดินเดี๋ยวมับเขาให้อย่างนี้อ่ะนึกออกว่า
อืม แต่ว่าไอ้ขุดหลุมมา work work มากเพราะว่า
อืม
ในเพลงอ่ะก็จะพูดอย่างนี้เลยคือแบบบอกว่าทำตัวเนียนๆทุกครั้งเหมือนว่าชวนเธอไปกินแบบดื่มไวน์กันไหมวันนี้หรือแบบว่ามีอะไรอีกอะเหมือนแบบ
อืม
ที่ความบังเอิญเหมือนทำตัวเหมือนบังเอิญอะ
เขาเรียกว่าสร้างโอกาสให้กับตัวเอง
ใช่
โดยที่เขาไม่รู้ตัวว่ามันกำลังคือเดินมาตกหลุมพรางเราแล้ว
ใช่แล้วถ้าสมมติเขามาชอบเราปุ๊บได้คบกันปุ๊บเดี๋ยวอีก8
อืม
ปีค่อยเฉลยว่าวันนั้นอะ ไม่ใช่มันไม่ใช่ผมลิขิตจ้ะฉันลิขิตเอง
เออ
เออวันนั้น
นี่พี่ใช้บ่อยเหตุการณ์แบบนี้นะครับผม
อืม ได้ผลอยู่ใช่ไหมอืม
สุดท้ายบอกว่าเป็นได้แค่เพื่อนกัน
โอ้ย
<laughs> มันแบบไม่พิเศษจนบางทีมันไม่รู้ตัว
<laughs> เราอาจจะเนียนเกิน
<laughs> เออเนียนเกินไปนะครับผมมาพูดถึง
อืม
part การทำเพลงหน่อยพอเพลงนี้เนี่ยมีไอเดียแล้วปุ๊บทำเพลงนานไหมสำหรับซิงเกิลนี้
ไม่นานเท่าไหร่
ดูสนุกอะดูแค่แบบเริ่มต้นแบบไอเดียก็สนุกแล้วสำหรับการจะทำเพลงนี้นะนานประมาณแค่ไหนไม่นานเท่าไหร่นะ
อืม ไม่นานคือ ในระยะเวลาที่ทำคือไม่ถึงเดือนอะ
มู่เร็วมากฮะ
เร็วมากแล้วก็ ผัดกันติดโควิดอยู่นั่นแหละหมายถึงว่าแบบเดี๋ยวคนนี้ ก็เลยมาแบบว่าทำกันแบบออนไลน์ซะส่วนใหญ่ด้วย
อ่าแต่ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นช่วงปลายทางของโควิดแล้วเนอะเพราะว่าเราปลายแล้วหมายถึงว่าเรารู้จักกับวิธีการอยู่กับเขาแล้ว
ก็ ไปหรือยัง อืม
ติดปุ๊บเราต้องทำตัวยังไงต่อไปทำงานยังไงคือมันไม่ได้ติดปุ๊บงานชะงักนอกจากอย่างทุกวันนี้ที่น้องเอิร์ธไออยู่เนี่ยคือน้องเอิร์ธบอกไว้แล้วว่ามันเป็นอาการของลองโควิดนะ
<coughs> ลองเป็นดู
ลองเป็นดูสิครับมันก็ไม่ได้แย่อะไรก็แย่อยู่อย่าเป็นเลย
เออ เออแย่อยู่จริงบ้าบอ
นะฮะเออแต่ก็เดี๋ยวมันจะดีขึ้นถือว่าตอนนี้เนี่ยเอิร์ธถือการ์ดนางฟ้าออกมาใช้ชีวิตได้เดือนหนึ่ง
จริงเหรอได้เดือนเดียวเองเหรออุ้ยเดี๋ยวเป็นเรื่องโต๊ะเขา
อ่ะ ก็ อย่างน้อยอันนี้เรียกอย่างต่ำ แบบเราจะถือการ์ดนางฟ้าเดินออกไปโควิดมาสิ สูดหายใจลึกสู้เขาไปเลย
ก็คือแบบเขาเรียกว่าบัฟ
อ่าใช่
สูง <laughs> แบบอยู่แบบ
ใครถือวัคซีนมาฉันถือการ์ดโควิดค่ะเป็นมาเมื่อกี้อย่างนี้เลย
อืม ใช่ใช่
อืม
คิดเรื่องนี้อยู่เหมือนกันแต่บางคนก็บอกว่าเหลือเดือนเดียวคือตอนแรกคิดว่าแบบ2-3 เดือนน่าจะ safe แต่ว่าทางแพทย์ก็บอกว่าเออเดือนเดียว
เดือนเดียวเดือนเดียว เดือนเดียวกำลัง safe 2-3 เดือนขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าภูมิมันหนักแค่ไหนถ้าเกิดว่าร่างกายเราสร้างภูมิได้เยอะก็อยู่ได้นานครับ
อืม
แต่ว่าไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยๆเรามีภูมิแล้วเนี่ยเอิร์ธได้ไปใช้ลองวิธีการอ่อยผู้ในข้างนอกแน่นอนไปขุดหลุม
อืม ใช่ใช่เป็นหลุม
ตอนนี้เริ่มทำยังถามก่อน
คือจริงๆในชีวิตจริงเราจะบอกว่านี่คือวิธีที่ทำมาตลอดกับ
ในชีวิตจริงเริ่มทำยัง อ๋อ
ทุกๆครั้งในชีวิตแล้วก็ success rate ก็คือได้ดีเยอะเยอะอยู่
เป็นทางของเราอยู่แล้ว
เป็นทางของเราคือจะเป็นคนที่สมมติจะจีบใครอ่ะ
อืม
ไม่มีแบบระดมแบบไลฟ์หรือแบบ
อืมอืม
ชวนไปตรงๆไม่มีคือจะแบบ
อืม
เนี่ยคือวิธีที่ทำอยู่ในชีวิตประจำวัน
ติดเนียนๆหน่อย
ใช่ซึ่งถ้าสมมติว่ามันไม่ได้ผลอะ เราก็จะไม่เจ็บมากไง
เขาเรียกว่าเวลาถ้าแบบลุยแรงมันจะแหกแรง
ใช่ใช่มันเหมือนแบบออกตัวแล้วแบบล้อฟรีอะไรเงี้ยก็คือจะไม่ใช่คนล้อฟรีจะเป็นคนแบบค่อยๆค่อยๆ
อืม อืม อืมโอเคครับใน part ของเอิร์ธในฐานะศิลปินนะคือฟังเพลงมาก็หลากหลายแนวที่เอิร์ธร้องทั้งเพลงรักกุ๊กกิ๊กหวานๆหรือเพลงเศร้าคิดว่าจริงๆแล้วเอิร์ธอะชอบหรือเหมาะกับการถ่ายทอดเพลงเศร้าหรือว่าเพลงน่ารักกุ๊กกิ๊ก
อืม อืม คือตอนแรกอะอยากเท่หมายถึงว่า
ติดอยากเท่เลยใช่ไหม
อยากเป็นคนเท่คือ
อืม ภาพผู้หญิงเท่วางไว้ประมาณไหน
นิ่ง ครูครูเจ็บปวดก็ไม่ได้บอกว่าเจ็บมากฉันรับได้เสมอแล้วก็แบบยืนแบบหมดยืมริมทะเลแบบเล่นเพลงแบบมันถึงว่าแบบความรู้สึกแรกนะที่อยากเข้าวงการศิลปินอะ
อืม อืม อืม
อยากเท่
วางตัวเองไว้ว่าเราจะไปทางนั้นน่ะ
ใช่แล้วพอใช้ชีวิตมาสักพัก
อืม
เอ้ยเหมือนเราไม่ใช่คนเท่ว่ะ
<chuckles> เราเป็นคนไหน
เออเป็นคนติงตองอะหมายถึงว่าแบบ
เราออกคนนิ้งตอง
มันเก็บความไอ้บ้องของเราไม่อยู่ทีนี้มันเลยแพรมออกมา
ไม่อยู่ อืม ใช้คำว่าแพรมเอิร์ธ
<laughs> เรียกว่าอะไรอะหลุดเหรอ
สรรพนามหรือว่าคำพูดในการแพรมอ่ะมันใช้กับสิ่งที่เป็นเส้นซะส่วนใหญ่
อ๋อเหรอ
นะ เป็นเส้น
แล้วทีเนี้ยก๋วยเตี๋ยวแน่ๆเลย
เออ เออใช่ใช่เป็นแบบอุ๊ยก๋วยเตี๋ยวแพรมมาทางซอกปากครับ
อืม ผมแพรม อ๋อ Oh my god
เอ อ เอาเป็นว่าเราข้ามเรื่องแพรมไป
อ่ะเรื่องแพรม
มันเล็ดลอด
อ๋อเล็ดลอดใช่
เออมันเล็ดลอดออกมาแหม่
มันแบบวับวับแวมแวมออกมา
ซิงเกิลต่อไปนะฮะแพรมนะครับผม ร้องโดยเอิ๊ต ภัทรวี
เออเหมาะแล้วนะ
ครับ
ใช่หลายๆคนอาจจะสังเกตแบบสมมติตั้งแต่เพลงหวงเพลงงอนอะไรเงี้ยก็จะแบบค่อนข้าง
อืม
แพรมเผ
เล็ดลอดเผย
ยความแบบ เป็นตัวเองออกมามากขึ้น
มันเก็บไม่อยู่ความเท่นะมันเก็บไม่อยู่มันออกมากลายเป็นความโก๊ะความแบบตลก
เก็บไว้ไม่ไหว แต่ก็จริงๆก็ คิดว่าตัวเองก็มีความเท่อยู่บ้างแต่ว่ามันก็
อันนี้เป็นความเชื่อของเราไง
ใช่ใช่แต่ว่าไม่รู้คนอื่นนะมองเห็นหรือเปล่า
Okay.
แต่สิ่งที่แพรมออกไปไม่ใช่
ไม่ใช่
<chuckles> ครับผม
ใช่ก็เลยแบบเฮ้ยพอมาเพลงเนี้ยมันเหมือนเราทำงานในแบบวงการดนตรีมาสักพักก็เรารู้สึกว่า
อืม
<laughs> ไม่ต้องพยายามเท่แล้วมั้ง
อืม
เอาที่เป็นตัวเราอะที่แบบ เป็นตัวเราแบบ 100% เลยอะลองดู
เพลงประมาณไหนที่เป็นตัวเรา
เป็นตัวเราคือจริงๆอะทุกเพลงที่ทำมามันก็เป็นเสี้ยวของเราในทุกๆเสี้ยวอะไรเงี้ย
อืม
Okay.
อย่างสมมติว่าอย่างเพลงงอนอย่างเงี้ยเนื้อหาในเพลงงอนอะคือถ้าไม่รู้ใครเคยฟังหรือเปล่าแต่ว่ามันจะเป็นแบบ ผู้หญิงแบบเราอะที่จะแบบสมมติงอนไม่พูดตรงๆไปพูดอ้อมๆไปทำอะไรที่แบบดูประชดประชันนิดนึงแบบ
อืม
ดูน่ารักแต่ผู้ชายอาจจะไม่คิดว่าน่ารักนะอาจจะกลัว
เป็นไรหรือเปล่าเปล่า
เปล่า
หิวไหมเนี่ยอยากกินอะไรกินไม่ลง
เออกินอะไรก็ได้
อะไรก็ได้ <laughs> โอเคผู้หญิงแหละก็เป็นเรื่องธรรมดาที่แต่มันเขาเรียกว่ามีพอประมาณมันน่ารัก
อืมอืม นี่ไม่พอมาเท่าไหร่
มีเยอะเหมือนกันเหรอ
เยอะเหมือนกัน
<laughs> โอเค
อืม
ครับผม
อืม
นะฮะ แล้วจริงๆเนี่ยการปล่อยเพลงออกมาของเอิร์ธเนี่ยเรากำหนดไหมว่าหนึ่งเพลงที่เราปล่อยออกมาเราจะให้เวลามันทำงานเท่านี้แล้วก็ปล่อยซิงเกิลต่อไปตามมาอะไรเงี้ยนานแค่ไหนไหม
อืมเรื่องพวกเนี้ย ยุคเนี้ยเนาะมันเร็วเนาะ
อืม ใช่
คืออยู่ดีๆทุกอย่างก็เร็วไปหมดแล้วก็
อืม
เอาจริงๆทุกเพลงที่ปล่อยมาให้เวลากะว่ามันจะต้องปังทุกเพลงแหละจริงๆแล้วอะไม่เคยคิดเลย
<laughs> มันเป็นความคาดหวังของเราอยู่แล้วอะเนอะ
ใช่แบบไม่เคยคิดเลยว่าเพลงไหนจะไม่ปังแต่ว่ามันก็ได้มันก็บางเพลงมันก็ได้บางเพลงมันก็ไม่ได้มันก็แล้วแต่ไม่ค่อยคิดหรอกว่าเฮ้ยฉันให้เวลาเธอสามเดือนแล้วพอละ
อืม
จบคือเราคิดว่าเดี๋ยวนี้ด้วยความที่มันอยู่ในอินเทอร์เน็ตอะมันมีสิทธิ์ reborn ตลอดเวลา
มันอยู่ตลอดกาล
ใช่มันเหมือนแบบเอ้ยเพลงเนี้ยปล่อยไปละ ไม่มีใครรู้จักเลยผ่านไป3ปีอยู่ดีมันสามารถเกิดใหม่เหมือนนกฟีนิกซ์เกิดมาแล้วก็เอ้าดังเฉยก็เป็นไปได้เพราะเลยบอกว่าไม่อยากให้เพลงตัวเองน้อยใจ
อืม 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 อืมเอ้ยอันนี้จริงนะเพราะว่ามันเห็นอย่างแล้วก็แพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยมันมีเยอะมาก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ใน IG ใน Facebook หรือแม้กระทั่งใน TikTok เองเนี่ยเพลงบางเพลงเนี่ยปล่อยออกมาแบบสักพักหนึ่งระยะหนึ่งเกือบปีจนบางทีคนปล่อยลืมไปแล้วด้วยซ้ำอยู่ดีๆมันเกิด challenge ใน
ใช่
TikTok ดังขึ้นมาซะงั้นก็มีเยอะแยะใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ก็เลยแบบ คิดว่า strategy ของช่วงเนี้ย
อืม
มันค่อนข้างพูดยากอ่ะ
จับยาก
ใช่เราทำแบบ เอาทำเอาสนุกด้วยนะสำหรับเอิร์ธเองอะอย่างเพลงเนี้ย
อืม
ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำเลย อย่างเช่นเล่น MV
อืม
เต้น
อืม
ถือปลาแรป
อะไรอะไรปลานะ
ถือปลา
ถือปลาคือ
ถือปลาใน MV
เหตุผลคืออะไร MV ถึงมีการถือปลาเกิดขึ้น
เป็นแม่ค้าขายปลาแซลมอนซึ่งแซลมอนเนี่ยเป็นตัวแทนของความพยายาม
อืม ลึกมาก ลึกมากเอาแซลมอนมาเป็นตัวแทนของความพยายามเพราะว่ากว่าที่เขาจะว่ายทวนน้ำขึ้นไปวางไข่ได้
ไปวางไข่ ไปอะไรนะขุดหลุมได้เนี่ย
อืม
ใช้ความพยายาม
เอออันนี้เป็นการเปรียบเปยที่แบบ ผมใช้ว่าแปลก
เออก็คิดว่าแปลกอยู่เหมือนกัน
แต่ว่าเป็นสิ่งที่ทุกคน <laughs> เป็นสิ่งที่ทุกคนรู้อยู่แล้วคือพูดไม่ได้มีใครงงแต่แปลกที่เอามาใช้ใน MV
หล่อวะอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
เออใช่แบบ
ทุกคนมีเรียกมีหมดเลย
ก็จริงพี่ด้วยใช่ไหมก็ไม่ได้แปลกอะไรใช่ไหมเออแล้วใน MV เป็นยังไงบ้างสำหรับการถ่าย MV ครั้งนี้รู้สึกยังไงพอไปอยู่หน้ากล้องใน part ของนักแสดงบ้าง
โหเอาจริงไม่เคยแบบเหนื่อยขนาดนี้เลยอะ
ยังไงทำไมถึงเรียกว่าเหนื่อย
ปกติก็คือไปแบบครึ่งครึ่งกองแล้วอะหมายถึงว่ากองเขาก็ถ่ายจนเสร็จแล้วเราก็แบบไป lip sync ไปนู่น
ไป lip sync ไปถ่าย
นี่
lip sync ซะหน่อยใช่ไหมส่วนใหญ่
ใช่ใช่อันนี้คือแบบไปคนแรกกับคนสุดท้ายแต่งตัว5ชุด acting อีกไม่ผ่านอีกเพื่อบอกว่าเดินไม่เป็นธรรมชาติบอกเอ้ยพี่หนูเดินท่านี้แหละ
โอ้โห
<laughs> คือมันยากอะเนี่ยมามองหนุ่มเนี่ยจริงๆไม่ใช่หนุ่มที่เดินด้วยนะเป็นคนอื่นแต่ว่าก็คือเขาก็แบบนะ
อืม เอามาเป็นไอไลน์ไม่ใช่หนุ่มคนนี้
เออใช่ใช่ใช่คือมันยากมากเลยอะแล้วก็เนี่ยไอซีนเนี้ยหนูดูใครเห็นทุกคนเห็นพร้อมกันเราว่าไม่รู้นะ
ว่า
ถ่ายเนี้ย หลายเทคมากแค่เดินออกมาจาก
เดินออกมาจากประตูแล้วมองขึ้นไปแบบเหม่อๆเนี่ยนะ
ใช่ ฟ้ามันแรงมากเลยแดดแรงมาก
อ๋อปัญหาคือแค่ลูกตาลืมไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ลืมไม่ได้ลืมมาแล้วแบบ
อ๋อหน้าไม่ได้เศร้าตาไม่ได้เยิ้มแบบเพราะว่าความเศร้า
หน้าอย่างเงี้ย อ๋อหน้า
เราสู้กับแดดเหรอ
สู้กับแดดแล้วเขาแบบ เฮ้ยสู้หน่อยสู้หน่อยแล้วเขาแบบสู้ไม่ได้แล้วพี่ตาแบบตุกกระตุกแล้วอะ
เอาพอได้ลองเล่นเป็นใน part ของนักแสดงแล้วรู้สึกว่ายังไงบ้าง
เขินอะหมายถึงว่าเราดูตัวเองตอนที่เสร็จแล้วเนี่ยเรา
อืม
ดูไปก็คือเขินนะคือรู้สึกว่าตัวเราอะไม่เคยออกมาสู่เพลงตัวเองอะเยอะขนาดนี้เลยแบบทั้งแสดงด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบ
อืม
รู้สึกว่าเฮ้ย เรา อาจจะไม่ใช่คนที่แสดงเก่งที่สุดพี่ขำหน้าท่านแล้วใช่ไหม
นั่งยิ้มอยู่ระหว่างที่เจ้าของเพลงเขาอธิบายอยู่
เออ คืออาจจะไม่ใช่คนที่แบบเต้นได้ดีหรือแบบ acting ได้ดีแต่เราอะทำแล้วมันก็เป็นเพลงเรามันก็เป็นแบบของเราอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเอาไว้เปิดศักราชใหม่ ถ้ามีโอกาสอีกในเพลงต่อไปอะก็อยากเล่นนะหมายถึงว่า
อืม
ทุกคนจะได้ จำเราได้อะไรเงี้ยว่าแบบหน้าตาเป็นประมาณนี้อะไรเงี้ย
อืม หน้าตาเราประมาณนี้นะ
<laughs> ประมาณนี้นะเวลาไปเจอข้างนอกก็จะได้แบบ
โอเค
ไม่แบบว่าใช่ป่าวะใช่ป่าวะอะไรเงี้ยให้เราจำหน้าได้ออกไปเล่นข้างนอกก็แบบเอ้าพี่เล่นเพลงนี่เหรอนี่เพลงพี่เหรออะไรเงี้ยมันก็จะ
อ่า เจอบ่อยเหรอ
เจอบ่อยแบบเอ้านี่เพลงพี่เหรอหนูฟังตั้งแต่เด็กแล้วเพิ่งรู้เนี่ยอะไรเงี้ยด้วยความที่เป็นคนขี้อายไงแบบไม่ค่อยมั่นใจในแบบ
อืม
คือเวลาอยู่หน้ากล้องมันเครียดอ่ะ
เชื่อถ้าเล่าแล้วน่าเครียดอะเชื่อว่าเครียด
มันเครียด ใช่แบบโอ้สมมติเป็นอันนี้คือไม่ค่อยรู้สึกถึงกล้องนี้เพราะไม่มีคนอยู่ข้างหลังใช่ปะแต่ปกติถ้ามีมันจะเหมือนแบบ
อืม อืม คือถ้ามีทีมงานในการแบบ operate กล้องข้างหลังมีผู้กำกับมีทีมไฟมีอะไร
เราจะเริ่มดึงละ
แย่เลย
ดึงหน้าละ
ดึงแล้วอยู่ดีไอ้เอิร์ธคนแรกที่อยากติดเท่ฉันจะ cool อะไรมันกลับมาเลย
ใช่แต่ทีนี้มันเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ทะลวง <laughs> ทะลวงความกลัว
แต่ละคำที่เอิร์ธใช้อธิบายที่มันเห็นภาพชัดดีนะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ใช้กับสิ่งที่เอิร์ธกำลังอยากจะหมายถึงก็ได้
เอ้ย เออใช่ ถือว่าเป็นคนใช้ภาษาเก่งแหละ
เก่งด้วย
ใช่พอแต่งเพลงอะเนาะ
พอแต่งเพลงด้วยนะฮะเพลงต่อไปพี่ว่าเพลงแพมจดไว้เลยมันต้องมีบ้างมันต้องมีเพลงนี้ต้องมีมันต้องปังอ่ะมันต้องเกิด
แพม แพมแพมอะไรเงี้ย
นะฮะใช้กับนิสัยนะฮะแต่ส่วนใหญ่ใช้กับเส้นอะไรสักอย่างหนึ่งที่แพมออกมา
น่าจะดังนะ10 ล้านวิวชัวร์
นะครับแน่นอนนะฮะคือจริงๆแล้วว่าเอิร์ธทำได้ดีไหมคือถ้าให้พี่มองส่วนตัวใน MV เนี้ยคือมันดีอยู่แล้วแหละแต่สิ่งที่การันตีมากกว่าคนที่ดูแล้วคนที่บอกตรงนี้ก็คือยอดวิว คือเนี่ยปล่อยมาแค่เดือนเดียวจะแตะล้านแล้วมันต้องดีอยู่แล้วแหละไม่งั้นคนเขาก็ไม่เข้าไป
อืม ดู
ปั่นวิวกันอย่างนี้อยู่แล้ว
พระเอกคนนี้
เป็นยังไงฮะ
หมายถึงว่าคนเข้าไปดูพระเอกนั่นแหละ
เอ้ยก็ดูนางเอกนี่แบบเอ้ย
น่ารัก
ศิลปินหน้าใหม่ใครไม่เคยเห็นเลยอย่างนี้ไง
เฮ้ย อันนี้ก็คืออยากจะเชิญชวนทุกคนด้วยเพราะว่า
ครับผม เชิญชวนเอาอีกแล้วนะฮะเหมือนเป็นโครงการรัฐอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะในการ
มัน ใช่ มันก็เกือบจะล้านแล้ว
ครับผม
อีกนิดนึงทุกคนช่วยกันนิดนึงมันเป็น
อาทิตย์หน้าก็ล้านเชื่อป่ะพี่ว่า
เดี๋ยวหนูเข้าไปดูเอง
เดี๋ยวหนูเข้าไปดูเองด้วยเดี๋ยวหนูเข้าไปดูเอง โอเค
แต่คือเอาจริงๆยอดวิวทุกยอดอะ หลายคนอาจจะไม่รู้สึกว่ามันสำคัญอะแต่ในความเป็นศิลปินมันคือน้ำหล่อเลี้ยงแบบ อาชีพสายงานของเราอะ
จะบอกว่าไม่คาดหวังแต่บอกตรงๆว่าคาดหวัง
ว่าคาดหวังสุดๆไม่เคยกล้าพูดเลยว่าอ๋อเพลงนี้ก็ไม่ค่อยคาดหวังคาดหวังทุกเพลงเลยแต่ว่าก็แบบ
ครับผม <laughs> ตั้งใจทำทุกเพลงคาดหวังทุกเพลง
ก็พยายามเก๊กๆอยู่แต่ก็คาดหวังทุกเพลงค่ะ
ครับผมนะฮะฝากซิงเกิลนี้แล้วก็ฝากซิงเกิลต่อๆไปแล้วก็เผื่ออีกจะมีอัลบั้มอย่าลืมนะทุกเพลงที่ออกมาเนี่ยต้องมาที่ Mellow แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งที่เอิร์ธได้เขียนเพลงที่ชื่อว่าแพมพี่ขอสัมภาษณ์คนแรก
อืม อืม
ได้ไหม
ได้ค่ะจะมีไหมวันนั้นน่ะก็ไม่แน่ใจอะนะเฮ้ยเราจะร้องสดกันสักหนึ่งท่อนไหมนะ
เออ เออนะฮะ ได้ไหมอ่ะ
ได้ไหมในหนูมี
ขอหน่อยอุตส่าห์พกกีตาร์มานะฮะ
อืม
นี่เลย นอกจากกีตาร์มาแล้วอุ้ยกีตาร์น่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารักอะสิ
อันจิ๋วหลิว
เนาะ ตอนแรกจะมาปิดพุง
อ่ะ เอ้ยไม่ต้องแล้วน่ารักแล้ว ขอเสียงปรบมือหน่อยฮะ
อาจจะเป็นท่อนฮุกเนาะใช่ไหม
ครับผม
ด้วยเวลาของเรา
เอ้ยเราไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วฮะชั่วโมงนี้ฮะ ไม่มีอะไรไหมฮะโอเคฮะ
หรือเราร้องแต่ท่อนแรกเลยดีไหม
เราจะเริ่มเป็นมินิคอนเสิร์ตเลยพี่ก็ยินดีพี่นั่งไขว่ห้างรอเลยฮะมาไป
เอาแล้วท่อนแรกอะไรกัน
ครับ
ตึงตึงตึง ทำตัวเนียนๆทุกครั้งชวนคุยกับเธอจนคล้ายสนิท คอยตามดูเธอไปไหนไปคอยดักเธอคล้ายพรหมลิขิต ฉันไป drink wine ฉันลองมันดีๆให้เธอเข้าใจว่าฉันนั้น friendly yeah yeah ใช้ทุกลูกไม้ที่มีตอนนี้ เมื่อไรนะเธอจะรู้ตัวและตกหลุมรักฉันสักที หากต้องรอให้ฟ้ากำหนดกลัวฉันกลัวกลัวเธอจะสายไป เวลามีไม่มากมาย อยากให้เธอนั้นรีบตัดสินใจมาจีบฉันที มาจีบสักที ไอ้คนที่มันขี้อายเริ่มก่อนไม่ดีจีบฉันที คอยสบตาทุกวันให้เธอพลาดใจ เต้นไหมคะ
ได้ไหมอ่ะ
อ้อมจังมาจังมาไม่ต้องโลเล ขอให้รักให้หลงแค่เพียงฉันให้ทุกวัน เราได้รักกัน มันจะดี แถมท่อนแรปให้
ไป
อ๋อค่ะ เขาก็เข้ามาจีบก่อน สงสัยว่าเจอหน้ากันบ่อยๆ แล้วเก็บไปฝันมันไม่ใช่แผนหรอก ไม่แน่ใจค่ะ สงสัยเคมีจะตรงกัน แบบว่าไปไหนก็เจอบังเอิญบังเอิญก็งงเหมือนกันแล้วบอกว่าเธอจะไม่ไหวตัว ได้คบกัน7-8 ปีแล้วค่อยเฉลยก็คงไม่น่ากลัว ระหว่างทางเป็นยังไงก็คงไม่สำคัญเพราะปลายทางยังไงเราก็รักกันหากต้องรอให้ฟ้ากำหนด กลัวฉันกลัวกลัวเธอจะสายไป เวลามีไม่มากมาย อยากให้เธอนั้นรีบตัดสินใจมาจีบฉันที มาจีบสักที ก็คนที่มันแค่อายเริ่มก่อนไม่ดีจีบฉันทีคอยสบตาทุกวันเพื่อจะพาใจ อ้าว โอมจังมาจังมาไม่ต้องลงเล คอยรักให้ลงแค่เพียงฉันให้ทุกวัน เราได้รักกัน มันจะดี
โอ้โห
แอบเล่นคอร์ดผิดเล็กน้อยนะคะมันแบบ เขาเรียกอะไรพอมันแรปแล้วมันร้องไปด้วยมันแบบ มันมึน
เฮ้ยมันได้อ่ะ
มันมึนมันมึน
มันได้อยู่อ่ะเออวันหลังโอ้โหนี่
เหงื่อออกเลยอ่ะแบบไม่น่าเชื่อ
เฮ้ยดีแล้วเผื่อวันหลังเนี่ยผมได้แล้วผมได้อีเวนต์อีกหนึ่งอีเวนต์แล้วที่ผมจะได้หาเรื่องออกจากบ้านไป
ตื่นเต้น
hang out นะครับผมคือไปเล่นที่ไหนบอกด้วยนะฮะเดี๋ยวตามไปนั่งฟังนั่งเชียร์เลยนะครับผมโอ้โหชอบมากเลยอ่ะ
อ๋อได้เลย
ดีใจจังเลยนะฮะที่ได้ทำอาชีพนี้นะครับผมได้มานั่งฟังศิลปินร้องสดๆใกล้ๆขนาดนี้ดีใจนะครับผมแทนตัวเองด้วย <laughs>
ชอบชอบชอบ
ให้น้องเอิร์ธฝากหน่อยครับผมซิงเกิลนี้แล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทุกช่องเลยครับ
ฝากดู YouTube
ครับ
ให้ถึงล้านวิว
นะฮะ
ค่ะค่ะก็ YouTube ของ Music Mood Records นะคะเข้าไปดูได้แล้วณปัจจุบันนี้แล้วก็ทาง
ณปัจจุบันนี้ครับ
ปัจจุบันนี้
พี่ไม่แปลกแล้วนะฮะเวลาเอิร์ธใช้ศัพท์อะไรก็ตามพี่เข้าใจได้
มันจะตื่นเต้นไงเวลาแบบโอ้เวลาพูดอะไรหนึ่งก็พูดไม่เรื่องIG Twitter TikTok YouTube เอิ๊ต ภัทรวีนะคะ TikTok เนี่ยจะเป็นเอิร์ธพี
ครับ
พอเอิ๊ต ภัทรวีใช้ไม่ได้มันยาวหรืออะไรก็ไม่รู้
ครับผม
แล้วก็ ขอเข้ามาได้นะคะที่ Mellow ค่ะทุกคน
ครับผม
มานี้สารเราครบหรือยังนะ
เออ
ครบแล้วนะน่าจะประมาณนี้
ครบยัง นะฮะถ้ายังไม่ครบขึ้นไปดูที่โปสเตอร์ของเพจ
เนาะ
Mellow ได้นะขึ้นมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเข้าไปดูได้วันนี้ขอบคุณนะครับทุกการติดตามที่ดูไลฟ์ของฮะยัง
เต้นด้วยเต้น
อ๋อโอเค
เต้น ก็คิดออกแล้ว
นะครับผม ใจหล่นไปหมดแล้วนะฮะเมื่อกี้นะฮะเต้นด้วย
อ๋อค่ะ challenge เข้าไปเต้นได้
เพลงนี้มีท่าเต้นใช่ไหมโอเคไปอยู่ใน
ใช่ ใช่
TikTok เต้นตามได้ยากไหม
ยากไหมหรอไม่ยาก
ไม่ยาก
แต่นี่ก็ซ้อมเป็นเดือนเหมือนกัน
คือถ้าเอิร์ธทำได้เราก็ทำได้
ใช่นี่ซ้อมเป็นเดือนเลยทุกคนทำได้มันตอนนี้เริ่มมีคนเต้นแล้วเยอะมากแล้วก็เริ่มมีคนเข้าไปแรป
โอเค ครับ
ท่อนแรปอะแนะนำให้แบบสมมติเรามีผู้เป็นของตัวเอง <laughs> เราก็อาจจะแรปแบบข้างๆผู้ของเราก็ยอมได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นั่นผม ครับผมนะฮะ
เป็นแบบท่อนอวดหนุ่มอวดผู้นะคะ
เป็นแรปเอาไว้จีบผู้แหละประมาณนี้นะครับผม
ใช่ใช่ใช่ อะไรนะคะ
ขอไปแล้ว
ขอเพลงใช่ใช่ใช่ได้แล้วค่ะขอเข้ามาด้วยนะคะ
บอกเมื่อกี้ บอกนะฮะขอมาได้ที่ Mellow นะฮะเพลงทุกเพลงเลยนะฮะของเอิร์ธภัทรวีนะฮะเดี๋ยวจัดให้แน่นอน
ใช่ ใช่ ของเอิร์ธ ภัทรวี เปิดให้ทุกชั่วโมงครึ่งชั่วโมงก็เปิด
แน่นอนนะครับผมโอเคนะฮะเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะฮะขอต้อนรับดีเจเอิร์ธด้วยนะครับผมมาจัดที่นี่เลยนะฮะ
อยากกินอะไร อยากกินอะไรบอก
ได้เลยอยากจัดดีเจไหม
อยากนะ
นี่บอกเลยนะบอกเลย
หายไอแล้วด้วยเอ้ยธรรมดาที่ไหน
มาได้ เอาตอนมาเข้าห้องมาอยากไออยู่เลยตอนจบหายไอแล้วอยากจัดมากโอเคครับผมเดี๋ยวทิ้งท้ายนะฮะไปด้วยไปฟังเพลงนี้ครับผมอ๋อค่ะเจเอิร์ธภัทรวีนะครับซิงเกิลนี้ครับ
เออ ค่ะ